สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่าคนเก่าคนเดิมมื้อนี้ก็มาอัปเดตเนาะจ้า เอส แอนด์ พี แพรวพราวเพิ่นนั่นถ่ายรูปคู่กัน กับคู่จิ้น หรือคู่คู่จิ้นหรือคู่จริง คนของใจเฮาก็บ่ฮู้พี่น้อง คิดเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้เขียนคิดว่าน่ะคิดแคปชั่นไม่ออก เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าโพสต์ไว้ว่ากับว่าเข้าไปฟังเลยเนาะจ้าเนาะสั้นๆต่อยหนักๆ ชัดเจนจ้า ยิ่งมอง ยิ่งมองยิ่งดู ก็รู้ว่าคนของเขาเป็นคู่กันจริงๆ แคปชั่นถ่ายรูปคู่ กับแฟนคลับครับ แคปชั่นนี้แฟนผมป้าดพะนะผู้นี้ว่าเนาะเบิ่งแค่นี้ก็ฮู้แล้วเนาะพี่น้องว่าไปแอปแคปชั่นบ่ต้องไปคิดหยังแอปชั่นแคปชั่นได้หยังเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นใส่ถ่ายรูปคู่กันลงรูปหวานๆคนของใจอยู่ข้างๆรูปงามงามพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งลงรูปให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มีแต่ถ่ายรูปออกมาสวยทุกรูปเลย หัวใจ หัวใจไม่ว่าง เพราะมีเธออยู่ข้างๆ อยู่ในใจพะนะเพิ่นว่า คิดไม่ออก รู้รู้แค่อยาก ยาก หลงรัวรัวรูปถ่ายคิดบ่ออก ให้ลงรูปรัวๆเลยว่าซั่นเพิ่นว่า บอกไปเลยว่ารัก คิดคิดออกไม่ไม่ไม่คิดออกแต่ไม่กล้าพิมพ์อะไร เก็บไว้ในใจพระรอพระเอก นางเอก พูดออกมา ว่าว่าแล้วเพิ่นก็หัวเราะฮิกกิ๊กกิ๊กกิ๊กเพิ่นว่า เป็นรูปภาพคู่น่ารัก มีความสุข มีความสุขเด้ออันบอดอันแพรวน้องซัน มีความสุขหลายๆ ไปเที่ยวออสเตรเลีย เพิ่นได้ไปอัน on tour เนาะไปทัวร์คอนเสิร์ตเพิ่นแล้วก็ยามเว็นเพิ่นก็ออกออกเที่ยวเนาะพี่น้อง เป็นตาฮักตาฮัก ไปอยู่ไสก็มีความสุข ขอให้คนมีคนฮู้ใจ มีคนฮู้ใจอยู่ข้างๆและไปนำแค่นี้ก็จบเนาะพี่น้องเนาะเจ้าว่าบ่แม่แม่ เอฟ ซี แค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย